อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับ ขณะนี้อาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะครับนำพาพวกเรามาที่พระธาตุพนมนะครับนะ วัดพระธาตุพนมเพื่อที่จะนำพาพวกเราครับไปตั้งจิตอธิษฐานขอพร และได้ทำบุญร่วมกันในสถานที่แห่งนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากทำบุญ อยากตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ อยากมีจิตร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา เดี๋ยวเราจะไปขอพรให้งานดีเงินดี ครอบครัวดี ความรักดี ความสุขดี ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ เรามาทำบุญเสริมดวงประจำวันเกิดให้กับแฟนเพจทุกคนทุกท่านค่ะ ใครฟังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกันในวันเกิด ทุกๆวันเกิดเลย เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะนะคะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญครับกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับใครที่เกิดวันอาทิตย์ขออานิสงส์ผลบุญครับจงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ให้คนที่เกิดวันอาทิตย์จงมีความสุขความเจริญครับทำสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ
ว่า ค่ะ ต่อไปอาจารย์ขาวันจันทร์ค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์ครับขออานิสงส์ผลบุญสำหรับบุญนี้ครับให้คนที่เกิดวันจันทร์จงได้รับอานิสงส์ผลบุญให้กิจการการงานรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาลาภยศสรรเสริญมั่งคั่งครับ
ต่อไปค่ะอาจารย์ขาวันอังคารจ้ะ
สำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับขอด้วยบุญด้วยบารมีใดก็ตามครับที่เป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์ขอให้แฟนเพจจงได้รับอานิสงส์ผลบุญบุญนั้นเกื้อหนุนให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภครับ
ค่ะ ต่อไปวันพุธค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับคนที่เกิดวันพุธครับวันนี้บุญนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธขอให้ส่งเสริมให้คนที่เกิดวันพุธครับจงมีความสุขความเจริญชีวิตมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยโชคลาภมีมาเงินทองมีมาครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะวันพฤหัสค่ะอาจารย์ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสครับขออนุโมทนาสาธุบุญนี้ครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสขอให้เงินทองไหลมาเทมาเงินทองท่วมท้นสำหรับโชคลาภเงินทองมากมายสำหรับธุรกิจการงานครับขอคนที่เกิดวันศุกร์ครับจงได้รับอานิสงส์ผลบุญบารมีครับคนที่เกิดวันศุกร์อานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังท่านที่เกิดวันศุกร์ให้ร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ และวันสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ
ขออานิสงส์ผลบุญครับเกื้อหนุนไปสู่คนที่เกิดวันเสาร์ให้เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภนะครับหลั่งไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ
ค่ะนะคะ อาจารย์เข้ค่ะ ขออำนวยอวยพรพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้มีชีวิตการงานที่ดี ชีวิตการเงินที่ดี ชีวิตครอบครัวความรักดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญโชคลาภดีเฮงๆปังๆ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีขอให้มาลายหายไปค่ะนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะ อาจารย์ชัดอวยพรแฟนเพจหน่อยค่ะ
ครับขออานิสงส์ผลบุญครับที่ได้ทำได้สร้างร่วมกันอาจารย์ชัดขออุทิศบุญถวายนะครับเป็นบุญบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระประธานผู้อยู่เบื้องหน้าองค์พระธาตุพนมด้วยบุญนี้บารมีนี้บังเกิดแล้วเป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์ขอส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังแฟนเพจทุกคนทุกท่านให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
อนุโมทาม
อนุโมทามิ
ิ
บุญนี้สำเร็จแล้วครับ อาจารย์ชาติจันเข้นะครับ ขออานิสงส์ผลบุญครับ จงส่งผลส่งผ่านส่งแผ่ไปยังทุกคนทุกท่าน ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้น เท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ อาจารย์เข้ขออำนวยอวยพรพี่ๆค่ะ ให้พี่ๆทุกคนมีความสุขกายสบายใจนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง งานดีเงินดีโชคลาภดีทุกคนทุกท่าน สิ่งใดที่มีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งใดที่พี่ๆเจออุปสรรคปัญหาขอให้มลายหายไปค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ